ไม่ต้องหยุดพักหายใจหายคอกันเลยทีเดียว เมื่อมีข่าวเมาล่าสุดถึงกับเกือบลมจับเพราะมัวแต่ช็อกให้กับข้อมูลที่เพิ่งผ่านเข้าหูเมื่อกี้ แม้จะอะไรเสียอีกก็ข่าวเมาที่ว่า นางเอกดังแย่งสามีชาวบ้าน ซึ่งได้มีการเปิดเผย3คำใบ้ออกมาได้เดากันมีดังนี้ เธอเป็นนางเอกดังมากพูดชื่อมาหลายคนจะต้องรู้จัก อยู่วงการบันเทิงมาแล้วกว่า 20 ปีมีรางวัลทางการแสดงจากหลายเวทีการันตีอีกเพียบ เธอผ่านผลงานมามากมายทั้งเล่นละคร เล่นหนัง เป็นพิธีกร นางแบบ พรีเซนเตอร์ โฆษณา เป็นนางเอก MV หลายเพลง เรียกว่าทำแทบทุกอย่างในวงการบันเทิงแล้ว แต่ถึงยังไงก็ตามนางเอกดังก็ขยันทำคะเนนเพราะมักจะส่งขนมที่ตัวเองทำนั้นให้ฝ่ายชายกินอยู่เรื่อยๆถึงบ้านตลอดเลยล่ะค่ะ